อาจจะเป็นเพราะในบางครั้งนะครับทนายเนี่ยต้องต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลหรือว่าความไม่ถูกต้องที่มาจากผู้มีอิทธิพลการดึงสื่อหรือว่ามวลชนให้เข้ามาเป็นพวกเนี่ยจึงเปรียบเสมือนกับการสวมเสื้อเกราะกันกระสุนให้กับตัวเองซึ่งแน่นอนครับสมัยนี้ทำง่ายๆก็แค่การเปิดเพจแล้วก็ทำตัวเองให้มีชื่อเสียงโด่งดังคนสมัยนี้นะครับเวลาที่เขาจะเหน็บแนมคนที่ออกมาปรากฏตัวตามสื่อทั้งสื่อแบบดั้งเดิมแล้วก็สื่อแบบโซเชียลเนี่ยเขาก็จะเหน็บแนมกันว่าเป็นพวกหิวแสงซึ่งทุกวันนี้นะครับก็อาจจะกล่าวได้ว่าประเทศของเราเนี่ยเต็มไปด้วยทนายความที่เข้าข่ายลักษณะทำตัวเป็นพวกหิวแสงเนี่ยเต็มไปหมดเลยคือในบางกรณีเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าอาจจำเป็นจะต้องใช้แสงเพื่อให้แสงเนี่ยมาช่วยไล่ความมืดจริงๆเพราะว่าที่ไหนถ้าเกิดว่ามีแสงเนี่ยความมืดมันอยู่ไม่ได้อันนี้พอมองเห็นภาพนะครับแต่ก็มีไม่น้อยครับที่ไม่ได้ใช้แสงหรือสื่อเนี่ยเพื่อเป็นอาวุธในการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงๆแต่กลับใช้เหตุผลนี้เป็นเพียงข้ออ้างโดยมีเจตนาแอบแฝงใช้แสงใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการสร้างชื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองสร้างตัวเองให้เป็นที่สนใจของคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีดังๆบางคดีจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีเนี่ยอาจจะมาได้ยินได้เห็นหรือว่าได้ฟังและเกิดคล้อยตามความคิดเห็นของทนายความคนนั้นจนนำไปสู่การจ้างให้ทนายคนนั้นเนี่ยทำคดีให้ในที่สุดแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทนายที่เก่งจริงๆแต่ใช้สื่อไม่เป็นเนี่ยถูกถอดถอนออกจากคดีหน้าตาเฉยในขณะที่ทนายที่หิวแสงเนี่ยกลับได้คดีไปทำแล้วก็มีทั้งที่ทำได้ดีแล้วก็ทำได้ไม่ดีทำได้เรื่องแล้วก็ทำไม่ได้เรื่องเพราะตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีแล้วหรือว่าคดีนั้นเริ่มไม่เป็นที่สนใจของประชาชนแล้วก็จะหยิบเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเรื่องสังคมเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองเรื่องดาราไม่เว้นแม้แต่นั่งแขวะคู่แข่งหรือว่าศัตรูของตัวเองผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อให้ตัวเองเนี่ยยังคงอยู่ในแสงอยู่ในความสนใจตลอดเวลาบางคนก็เก่งทุกเรื่องนะครับคดีอะไรเกิดเนี่ยรู้เห็นเป็นฉากๆเลยเหมือนอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆเหมือนเผชิญเหตุซึ่งหน้าจริงๆเหมือนว่าเก็บพยานหลักฐานมาด้วยตัวเองจริงๆบางคนก็เลยเถิดนะครับมีการแสดงอำนาจมีการข่มขู่กันไปข่มขู่กันมาบอกว่าจะออกหมายเรียกคนนั้นบ้างออกหมายจับคนนั้นบ้างทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นตำรวจหรือว่าเป็นผู้พิพากษาตัวเองจนคนธรรมดาชาวบ้านอย่างเราเนี่ยครับเริ่มจะงงๆเริ่มจะสงสัยแล้วว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคำว่าทนายเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ทนายเป็นใครมีหน้าที่อะไรและที่สำคัญก็คือสิ่งที่ทนายหลายๆคนกำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันใช่หรือไม่ใช่วันนี้เราจะมาเคลียร์เรื่องนี้กันแบบช้าๆชัดๆครับคำว่าทนาย รองศาสตราจารย์ดรสารติภักดีคำชื่อสารตินะครับเขียนไว้ในหนังสือเขมรใช้ไทยยืมสรุปเป็นใจความได้ว่าคำว่าทนายความเนี่ยเป็นคำยืมมาจากภาษาเขมรมีความหมายว่าแทนนายหมายถึงผู้แทนหรือว่าผู้รับใช้มูลนายนะครับเอกสารทางวิชาการหลายฉบับเนี่ยระบุว่าคำว่าทนายเนี่ยมีปรากฏมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วเราพบคำว่าทนายในเอกสารเก่าๆเนี่ยจำนวนทั้งหมดหกคำคำแรกก็คือคำว่าทนายเฉยๆครับแล้วก็มีทนายคบทนายปืนทนายเลือกทนายเรือนแล้วก็ทนายความแล้วก็ยังมีหนึ่งสำนวนคือคำว่าทนายหน้าหอซึ่งหอในที่นี้หมายถึงอาคารหรือว่าเรือนที่สร้างมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างนะครับเช่นหอคอยหอไตรหอระฆังหรือแม้กระทั่งเรือนหอแต่ปัจจุบันเนี่ยคงมีสำนวนทนายหน้าหอซึ่งหอเนี่ยอาจจะเป็นคำย่อของอะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้ไม่ใช่นะครับจะเป็นทนายหน้าหออะไรก็สุดแล้วแต่จินตนาการทั้งนี้ความหมายของคำว่าทนายเนี่ยจะเป็นไปทิศทางคล้ายๆกันซึ่งก็จะครอบคลุมความหมายอยู่สองทางทางแรกก็คือแปลว่าผู้รับใช้นายกับทางที่สองก็คือแปลว่าผู้แทนนายซึ่งมันเหมือนจะเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวแตกต่างกันในดีเทลเล็กน้อยคำว่ารับใช้เนี่ยเหมือนเราทำตามคำสั่งแต่ว่าคำว่าแทนเนี่ยเหมือนกับว่า เราทำหน้าที่เสมือนเป็นตัวนายเองเลยและที่ว่าผู้รับใช้นายหรือว่าผู้แทนนายเนี่ยไอ้คำว่านายเนี่ยหมายถึงมูลนายนะครับหรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆก็คือพวกขุนนางนั่นแหละซึ่งคนที่จะเป็นขุนนางได้เนี่ยก็ต้องมีศักดินาสี่ร้อยขึ้นไปนะครับก็คือแถวๆตำแหน่งขุนประมาณนี้ซึ่งจะเป็นยศปัจจุบันก็จะประมาณร้อยตรีหรือว่า ซี สาม หรือว่าตำแหน่งปฏิบัติการยศต้องประมาณนี้บรรดาศักดิ์ต้องประมาณนี้นะครับถึงจะมีทนายเป็นของตัวเองได้ ทนายคบคือคนที่คอยจุดคบเพลิงให้แสงสว่างแก่เจ้านายเวลาไปไหนมาไหนในตอนกลางคืนเอ๊ะก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยทำให้แสงกับทนายเนี่ยเป็นของคู่กันไม่น่าจะเกี่ยวนะทนายปืนครับก็ตรงตัวเลยนะเป็นคนที่คอยถือปืนแล้วก็คอยส่งปืนให้เจ้านายเวลาที่เจ้านายไปออกศึกหรือว่าไปล่าสัตว์หรือบางที่นะครับก็จะบอกว่าทนายปืนเนี่ยคือมือปืนหรือว่าพลแม่นปืนอารมณ์ประมาณ sniper อะไรประมาณนี้ส่วนทนายเลือกนะครับอันนี้ตำแหน่งจะสูงหน่อยหมายถึงนักมวยที่พระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงเลือกมาทำหน้าที่เป็นราชองครักษ์ประจำพระองค์ซึ่งทนายคบทนายปืนแล้วก็ทนายเลือกเนี่ยมีใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นเลยนะครับส่วนอีกสองอันที่เหลือเพิ่งจะมีใช้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพนี่เองตัวแรกก็คือทนายเรือนครับทนายเรือนหมายถึงเจ้าพนักงานที่เป็นตัวแทนคอยติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการต่างๆในราชสำนักทำหน้าที่เป็น messenger ของเจ้านายนั่นเองส่วนตัวสุดท้ายคือคำว่าทนายความครับก็มีความหมายแบบเดียวกันกับปัจจุบันนั่นก็คือตัวแทนสำหรับว่าความหรือแก้ความเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้กับเจ้านายปัจจุบันนี้ทนายคบทนายปืนทนายเลือกทนายเรือนไม่มีแล้วนะครับเหลือแต่ทนายความอย่างเดียวซึ่งถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าคำว่าทนายทุกทนายเนี่ยล้วนเป็นคำผสมทั้งหมดเลยนะครับคือทนายต้องตามด้วยลักษณะประกอบอะไรบางอย่างคำว่าทนายปืนทนายคบก็ประกอบคำขึ้นจาก equipment ที่เขาใช้คำว่าทนายเลือกก็ประกอบขึ้นจากลักษณะการคัดเลือกการสรรหาแต่งตั้งทนายเรือนก็ประกอบขึ้นจากสถานที่ทำงานลักษณะการทำงานส่วนทนายความก็ประกอบขึ้นจากลักษณะงานหรือว่าหน้าที่ที่ทำเพราะฉะนั้นรวมความทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าทนายเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้โดยไม่มีใครเป็นผู้สั่งการนะครับเรียกง่ายๆว่าทำอะไรเองโดยพละการเนี่ยไม่ได้จำเป็นจะต้องมี someone something เป็นหลักก่อนแล้วทนายเนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้เป็น composition หรือว่าเป็นส่วนประกอบของสิ่งใดสิ่งนั้นทนายคบก็ต้องมีนายสั่งให้ไปจุดไฟถึงจะจุดได้ถ้าไม่มีใครสั่งแล้วไปจุดสุ่มสี่สุ่มห้าอันนั้นเขาเรียกวางเพลิงฮะทนายปืนถ้านายไม่สั่งให้ถือปืนอยู่ดีถือออกมาอันนี้เริ่มคิดไม่ซื่อทนายเลือกถ้าไม่มีใครเลือกแต่อยากเป็นราชองครักษ์อันนี้เขาเรียกว่าทนายเสือกฮะส่วนทนายเรือนถ้าไปเดินเข้าออกเรือนนั้นเรือนนี้ไม่มีใครสั่งอันนี้เขาเรียกตีนแมวเหมือนกันครับทนายความถ้าไม่มีความเกิดขึ้นก่อนแต่ดันโผล่เข้าไปแทรกกลางให้มันมีเรื่องมีความเกี่ยวข้องกับตัวเองขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยเช่นเดียวกันซึ่งถ้าจะเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่าอะไรนั้นก็สุดแล้วแต่จินตนาการของผู้ฟังเลยครับ สำหรับปัจจุบันนี้นะครับคำว่าทนายก็จะเหลืออยู่แค่ทนายความเพียงอย่างเดียวละซึ่งความหมายก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิมนะครับยังคงทำหน้าที่ว่าความหรือว่าแก้ความให้กับผู้เป็นนายอยู่เพียงแต่รูปแบบความเป็นนายเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากเดิมที่ว่าความให้กับมูลนายก็กลายเป็นว่าต้องมาว่าความให้กับผู้ว่าจ้างแทนซึ่งสมัยก่อนเราไม่รู้นะครับว่าทนายความเนี่ยเขาแต่งตั้งกันมายังไงแต่สมัยนี้เนี่ยคนที่จะเป็นทนายความได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะนอกจากจะต้องเรียนจบนิติศาสตร์แล้วก็ยังต้องสอบใบอนุญาตอีกด้วยและเมื่อประกอบอาชีพทนายความแล้วเนี่ยก็จะมีพรบทนายความกับข้อบังคับสภาทนายความมาคอยกำกับบทบาทหน้าที่แล้วก็ความประพฤติของตัวทนายความอีกตรงนี้ผมขอยืนยันนะครับว่าตั้งแต่เป็นตำรวจมาเนี่ยสิบสองปีจนกระทั่งลาออกเนี่ยผมเจอทนายความที่นิสัยดีๆเยอะมากส่วนใหญ่เลยแหละ ซึ่งถ้าเรามีโอกาสไปเปิดดูข้อบังคับสภาทนายความนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของมัญญาทนายความเนี่ยเราจะยิ่งเห็นชัดเจนเลยครับว่าจริงๆแล้วคนทำอาชีพนี้เนี่ยโดยหลักแล้วโดยหลักนะครับจะต้องเป็นคนที่คอยระมัดระวังความประพฤติของตัวเองเนี่ยมากพอสมควรเลยจะทำอะไรตามอำเภอใจเนี่ยไม่ได้ยิ่งในสื่อแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสื่อโซเชียลหรือว่าในสื่อแบบดั้งเดิมเนี่ยยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะยิ่งในหมวดที่สี่นะครับซึ่งมีหัวข้อว่ามารยาทต่อทนายความด้วยกันต่อประชาชนผู้มีอรรถคดีและอื่นๆหัวข้อนี้เนี่ยทนายดังๆหลายๆคนนะครับถ้าเรามาไล่ดูมารยาทกันตามข้อบังคับนี้เป๊ะๆเลยนะจะพบว่าหลายคนนะครับเข้าข่ายมารยาททรามเลยนะครับซึ่งรายละเอียดของข้อบังคับที่ว่านี้นะครับเป็นเอกสารเผยแพร่เนาะผมขออนุญาตแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายคลิปเลยก็แล้วกันนะครับไม่ยาวมากนะลองไปศึกษาดูก็ได้ซึ่งอย่างไรก็ตามครับเราสามารถใช้ข้อบังคับนี้เนี่ยเป็นแว่นส่องทนายได้เลยส่องดูได้เลยว่าคนไหนเป็นทนายความที่ดีส่วนคนไหนเป็นแค่ทนายที่แค่ดังเฉยๆเราจะได้ไม่ถูกเขาตบตา สรุปนะครับทนายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือปัจจุบันความหมายและความสำคัญก็จะไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเป็นผู้แทนของใครบางคนเพื่อทำหน้าที่อะไรบางอย่างซึ่งปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่ทนายในความหมายของทนายความเพียงอย่างเดียวแล้วฉะนั้นแล้วการที่จะมีทนายบางคนใช้สื่อโซเชียลมีเดียสร้างชื่อให้กับตัวเองเพื่อให้ตัวเองซึ่งก่อนหน้าเนี่ยไม่มีนายได้กลายเป็นคนที่มีนายขึ้นมาจริงๆสิ่งนี้ก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับแล้วก็ไม่น่าจะเข้าข่ายหิวแสงด้วยเพราะเป็นเรื่องปกติของการประกอบอาชีพนี้ที่จำเป็นจะต้องมีนายเพียงแต่ว่าก็จะต้องทำอยู่ในขอบเขตที่ไม่เกินไปกว่าหน้าที่แล้วก็มารยาทของทนายความถ้าเกินไปกว่านั้นเช่นอวดอ้างสรรพคุณเปิดเผยความลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลับคลิปลับหรือว่าข้อมูลลับให้ความเห็นทางคดีไลฟ์สดหรือว่าให้สัมภาษณ์สื่อทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนั้นๆพาดพิงกล่าวหาดูหมิ่นหมิ่นประมาทบุคคลภายนอกพูดจาข่มขู่ว่าตัวเองมีเส้นสายพรรคพวกรู้จักคนใหญ่คนโตคนมีอำนาจสามารถช่วยเหลือในทางคดีได้หรือเลยเถิดไปถึงขั้นทำตัวเป็นศาลเป็นผู้พิพากษาซะเองตัดสินคดีไปก่อนแล้วว่าคนนั้นผิดแน่คนนี้ผิดแน่ต้องรับโทษเท่านั้นเท่านี้แบบนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะสมกับวิชาชีพสักเท่าไหร่ให้ความรู้ทางกฎหมายให้ได้ครับแต่ถ้าให้ความเห็นเมื่อไหร่ต้องระมัดระวังไม่งั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเกิดโทษทั้งโทษทางกฎหมายและก็โทษทางสังคมแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าทนายความบางคนเนี่ยเขาก็โดนในสิ่งนั้นอยู่อย่างไรก็ตามครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าทนายเนี่ยคือผู้รับใช้หรือว่าผู้แทนนายฉะนั้นแล้วถ้าทนายความคนไหนนะครับนับถือความถูกต้องเป็นนายหรือว่านับถือประชาชนเป็นนายนั่นก็เท่ากับว่าเขาได้ทำหน้าที่ทนายหรือว่าตัวแทนนายอย่างแท้จริงโดยไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาจ้างครับทนายอย่างนี้เนี่ยสมควรนะครับที่จะได้รับแสงเพราะอย่าลืมว่าแสงเนี่ยมันมีไว้ไล่ความมืดฉะนั้นแล้วถ้าทนายความคนไหนลุกขึ้นมาเป็นตัวแทนประชาชนเพื่อขับไล่ความมืดอย่างแท้จริงโดยไม่มีเหตุผลอื่นเคลือบแฝงเราจำเป็นจะต้องสนับสนุนครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ใครอยากให้ผมเคลียร์หรือว่าอธิบายคำไหนหรือว่าเรื่องไหนอีกเสนอไอเดียได้เลยนะครับถ้าไอเดียไหนน่าสนใจและอยู่ในขอบเขตความสามารถของผมผมจะไปรวบรวมข้อมูลและเอามานำเสนอให้ฟังกันอย่างนี้อีกเรื่อยๆในสไตล์แบบนี้สำหรับเรื่องทนายในคลิปนี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ